เสริมสวยคุณยายตัววัดม้วนผมให้คุณยาย
ผู้ใดก็ว่าเย็นติ
อุ๊ยเอาเว้าเถาะ กัดคลิปอยู่ เสริมสวยให้คุณยาย ไปวัดไปทำบุญเลี้ยงพระเพล วันที่19 19คุณยายต้องสวยนะคุณยายคุณยายไปทำบุญคุณยายต้องสวย งั้นเลย
เขาเฮ็ดงานบ่
เฮ็ดไปเฮ็ดอยู่หน้าบ้าน จกหน้าบ้านใส่ท่ออยู่ เสียงดังเลยอยากขึ้น
ปิดร้านบ่
บ่ บ่ได้ปิดแล้วเพราะว่าอันเขาเจ้าอันป่นแล้วแหมเขาเจ้าลงท่อซื่อๆ เสิร์ฟของ
ไปอยู่แต่เนาะ
แต่ว่าเป็นบ่ได้เงิน มันได้กลางคืน ขายกลางคืนบ้านเฮ็ดบ้านเบิดมื้อเนาะ
แล้วเขาจังสิล้างเขาทับเนาะ
ดิจิตอลวอลเล็ต แล้วมีเครื่องหมายคำถาม ดิจิตอลวอลเล็ตเครื่องหมายคำถามเพราะเมื่อสักครู่ที่ฟังจากนายก็ยังไม่ชัดเจน คือประกาศชัดเนี่ยมันจะมีเรื่องยาเสพติดเดินหน้าแก้ปัญหา30 บาทรักษาทุกที่ ซอฟต์พาวเวอร์ และก็กระตุ้นเศรษฐกิจแต่กรณีดิจิทัลวอลเล็ตยังแปลรับแปลสู้อยู่ฉะนั้นยังเป็นคำถามจนถึงขณะนี้ ว่าจะเดินหน้าผลักดันโดยนายแพทองธารระบุนะครับว่า ปีที่ผ่านมาโดยประมาณภายใต้รัฐบาลเศรษฐา สถานการณ์คงเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรด้านเศรษฐกิจขณะเดียวกัน จะต้องศึกษารับฟังเพิ่มเติม และถ้าเป็นอันตรายจะต้องอยู่ในระบบกฎหมาย ยืนยันความตั้งใจยังกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ยังไม่ชัดเจนเรื่องดิจิทัลวอลเล็ต
อยู่ไสมันก็สิมันสิคืออยู่ประเทศไทยนะ
10,000 บาท ก่อนหน้าที่รัฐมนตรีจะแถลง
แม่นบ่
เจ้าล่ะคือฮอดบ้าน
คุณทักษิณชินวัตรก็คือบิดาของน้ำเป
อยู่ประเทศไทยบ่ได้ดอกนี่ก็ได้
ตอบคำถามนักข่าวนะครับท่านผู้ชม โดยระบุว่า
ของมันถูกเนาะ
รู้สึก
ของอยู่สะอยู่นอกมันแพง
มองไปข้างหน้าคือความท้าทายของบ้านเมือง
อยู่กิน
ปัญหาเยอะต้องช่วยกัน
แต่ว่าถ้าไปหาเงินก็เป็นตาไปอยู่ถ้าไปอยู่เลยบ่เป็นตา
ส่วนแนะนำแนวทางให้นายกอย่างไร คุณทักษิณบอกเขาเห็นมาตลอดเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงผมมาตลอด และเขารู้ว่าจะต้องเหนื่อยต้องทุ่มเทต้องเป็นทุกภาคส่วนมามีส่วนร่วม ถามถึงทีที่ได้สวมกอดกันหลังจากรับราชโองการ คุณทักษิณกล่าวด้วยความยิ้มแย้มว่าเมื่อ 23 ปีที่แล้ว
อืม
ผมยืนข้างหน้าเขายืนข้างหลัง วันนี้เขามายืนข้างหน้า
ไปสามแล้วเอาดีๆนะไป
ผมยืนข้างหลัง
พิจารณาแล้วก็ออกมา
และก็คือประเด็นสำคัญนะครับท่านผู้ชม เมื่อนักข่าวถามว่ากังวลไหมว่าจะซ้ำรอย
ไหนเว้านะอัดคลิปอยู่
คุณทักษิณบอกอย่างหนักแน่นว่าไม่มีทาง
ร้านของคุณยายจะไปทำบุญวัด วันเกิดคุณสุภักสวัสดิ์วิมา เลี้ยงพระเพล เลี้ยงทุกปีนะคะ เราเป็นคนบุญทำแต่บุญ หาเงินได้ก็ทำแต่บุญ ชาติหน้าบักหลาสิได้เป็น นางฟ้านางสวรรค์อยู่ดอก ทำแต่บุญ
ไปหยัง กรุงเทพ
บ่มีบาปมีแต่บุญ เกิดมาสร้างแต่บุญแต่ทาน ดูแลพ่อแม่
ว่าไปวัดบ่เว้าพื้นคนได้แหม
เป็นหยังบาป
อันมันสิบ่ได้ขึ้นสวรรค์พะนะเพิ่นว่า
เว้าพื้นคนก็บาปอยู่
อืม เพิ่นเว้าคือขอ
อ๋อเลา75แล้วติพ่อใหญ่ทักษิณ บารมีเลา
ด้านหลัง ขณะนี้สำนักข่าวต่างประเทศก็เริ่มรายงานข่าว
เพิ่นมาปราบยามา
เป็นต้นว่ารอยเตอร์ของอังกฤษกับชแนลบีเอเชียของสิงคโปร์ก็รายงานข่าวการที่นายกรัฐมนตรีแพทองธาร
อร่อย อร่อย
เข้ารับฉลองพระ ราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีในวันนี้เพียง2 วัน หลังจากที่สภาผู้แทนมีมติเลือกเธอเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่
ลูกสาวเลาก็ นั่นเนาะเลาก็คืออยู่ดอกเลาเว้าเก่งเลาเก่งภาษา
และจะมีการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ทั้งรอยเตอร์สัมภาษณ์ในเอเชียระบุว่า
เป็น อืม อืม
แม่เห็นแล้วบ่
อืม
ยายเห็นแล้ว
นี่ติเลานี่ติ
เออ
อืม เป็น31นั่นติผัวเลาพ่อเลานั่งอยู่นั่นติพ่อหม้ออยู่นั่นติ อืม <laughs> กระเป๋าตังค์ ดิจิทัล อืม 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 อืม
แม่
หึ
น้ำฝนเจ้ามีแต่ฝุ่นเด้อบ่ต้องกรองเด้อทีหลัง เต็มเลย มันบ่สะอาด
กอกกินแต่
เอ๊ะ
เจ้าเด้อไปซื้อเอาน้ำหมู่บ้านบัด
เอากอกเฮ็ดหยังแม่
มันไหลแห้งก็เลยเสียดาย
มากรอกได้เต็มถังเลยมากรอกในตู้เย็นมันมีแต่ฝุ่นเนี่ยเพราะว่าใส่ยามันบ่สะอาด
บุย บุย น้ำอีหยังแม่ น้ำหยังกินน้ำอะไร
เมื่อวานนี้
ฝน
กินเฮ็ดหยัง
ก็บ่ได้กินเฮ็ดแนวกินซื่อ
โอ้ไม่มันเป็นไอ้มันกินมันทำกับข้าวไม่ได้เพราะว่ามัน
นายกบจ มีบางช่วงบางตอน
ไอ้นั่นแหมมันเป็นอันขี้นกขี้กาเขาไม่ให้กิน
กล่าวจากหัวหน้าพรรคประชาชน
มันตกแห้งมาหลายโดนแล้วล่ะ
ผู้ใดล่ะพาเฮ็ด ตกก็ช่างแม่
คุณแพทองธาร
ตกก็ช่างมันเป็นเชื้อโรค
ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี คุณณัฐพงศ์ก็ย้ำว่าเป็นกำลังใจให้ในการทำงาน
ไปล้างเอาไปเสอะล้างไว้อยู่ผู้ใดพาเฮ็ดพาว่า
ที่ว่าพรรครัฐบาล ทำงานเป็นอย่างดีแล้วในการเสนอชื่อคุณแพทองธารเป็นนายก และหลังจากนี้อีกถึง3 ปีที่
ม้วนผมให้คุณยาย
คุณแพทองธาร
ไปทำบุญที่วัด
เป็นผู้นำรัฐบาล ก็ขอให้กำลังใจในการทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีที่ทำเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนจริงประชาชนจริงๆส่วนพรรคประชาชนในฐานะพรรคฝ่ายค้านจะทำหน้า
เสร็จแล้วนะคะ